สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับการแนะนำหนังสืออังกฤษครับที่หลายๆคนสนใจ ต้องบอกว่าหนังสือพรบครูแนะนำไปแล้วสองเล่มเนาะไปย้อนดูได้ครับ มาวันนี้ครูมาแนะนำหนังสือภาษาอังกฤษ และก็มีหลายๆเล่มที่นักเรียนควรจะใช้ครับ จะซื้อทั้งหมดก็ได้หรือจะซื้อบางส่วนก็แล้วแต่นักเรียนครับ ครูจะมาแนะนำอย่างเต็มที่ เอาเป็นว่าหนังสือเนี้ยเป็นหนังสือที่ใช้สำหรับสอบภาษาอังกฤษของกรมศุลกากรครับ จริงๆตำแหน่งที่นักเรียนสมัครก็คือนักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีการสอบภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆ แล้วแต่ถ้านักเรียนจะสอบในอนาคตตำแหน่งอื่นๆก็ตามที่เป็นภาษาอังกฤษของกรมศุลกากร นักเรียนจะสามารถใช้หนังสือที่ครูแนะนำได้หมดเลย โอเคไหมครับ ครูเลยใช้คำว่าตำแหน่งต่างๆ ได้หมดครับ ต้องบอกว่ากรมศุลกากรออกวิชาภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยมันจะยากกว่ากพนิดนึง ถ้าพูดตรงคือมันก็ไม่นิดนึงก็เยอะครับ กพเป็นแค่ระดับพื้นฐานใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นการสอบของกรมศุลกากรจะระดับกลางๆใช่ไหมครับ ถึงสูง อาจจะไม่สูงมากเนี่ยแต่กลางๆ เดี๋ยวมาดูกันว่านักเรียนต้องอ่านหนังสือเล่มไหนถึงจะเพียงพอกับคำว่ากลางๆ โอเคนะ เริ่มครับ ช้าๆครับ ก่อนอื่นแนะนำนิดนึงครับ นักเรียนกด playlist นะครับ รู้จักช่องครูแล้วใช่ไหมครับ นี่คือช่อง YouTube ของครู นักเรียนกดคำว่า playlist นักเรียนจะเข้ามาศึกษาคำแนะนำต่างๆ ที่เกี่ยวกับการสอบกรมศุลกากรครับ ตำแหน่งนักเรียนเลย นักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการครับ ครูทำไว้ให้แล้ว ตอนนี้มีหกคลิป นับวันนี้เป็นคลิปที่เจ็ด นักเรียนเข้าไปดูได้นะครับ นักเรียนฟังครูทุกๆคลิป ครูรับประกันว่านักเรียนจะเห็นแนวทางทั้งหมดในการสอบ นักเรียนจะเตรียมตัวสอบได้ถูกทางมากขึ้น ประมาณนั้นนะครับ ตามนี้นะ ครูทำ playlist แยกไว้ให้แล้ว นักเรียนสามารถเข้ามาที่ playlist แล้วก็เรียนคำแนะนำต่างๆ ต้องการหนังสือเล่มไหนครูแนะนำไว้หมด ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ โอเคนะครับ แล้วครูจะแนะนำพรบต่างๆ แล้วก็มาแจกด้วย เอาเป็นว่าติดตามกันไว้ครับ แนะนำให้กด subscribe ให้ครูครับนักเรียน เพราะว่านักเรียนจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ครูแนะนำซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอน ภาษาไทยถ้านักเรียนใช้เวอร์ชันภาษาไทยก็จะเป็นคำว่าติดตามเนาะ กดติดตามหรือกด subscribe ให้ครูไว้ นักเรียนจะได้แนวทางทั้งหมด แล้วก็จะรู้ว่าครูแนะนำวิดีโอตอนไหนวิดีโอมันจะเด้งขึ้นมา ได้รับการแจ้งเตือนประมาณนั้นนะครับเนี่ยประชาสัมพันธ์นิดนึงครับด้วยความเป็นห่วงนักเรียนจะได้ไม่พลาด หลายๆคนไม่รู้ว่าครูแนะนำไปบ้างแล้ว ครูแนะนำไปแล้วประมาณหกคลิปนะครับ เข้าไปดูได้ ครูวงมาให้แล้วตามหน้าจอนี้เลย อ่ะไปเริ่มกัน อันดับแรกนักเรียนต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนักเรียนใช่ไหมครับ เนี้ยเขาประกาศตามนี้ทุกคนทราบอยู่แล้ว แต่นักเรียนไม่รู้ว่าขอบเขตมันออกกี่ข้อ ซึ่งถ้าใครไปดูคลิปครูสอนครูอธิบายไปแล้วเนาะว่าเรื่องอะไรออกกี่ข้อใช่ไหมครับ ดังนั้นครูจะไม่มาพูดซ้ำนักเรียนสามารถไปย้อนดูได้ในคลิปต่างๆที่ครูแนะนำไปแล้ว ครูบอกไปแล้วว่าเออกรมศุลกากรออกสอบแบบกากบาทล้วนๆใช่ไหมครับ ออกอย่างละกี่ข้อกี่คะแนน เรียบเรียงไว้ให้แล้วย้อนดูได้นะครับ มาวันนี้ครูไม่ได้พูดอะไรมากครับ มาโฟกัสที่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว ความรู้ด้านภาษาอังกฤษเนาะปีหกสี่ประกาศประมาณนี้ เราก็ต้องย้อนไปดูว่าจริงๆแล้วอ่ะปีหกปีหกหนึ่งซึ่งมันจะเว้นสองปีทุกคนทราบแล้วเนาะ ก็ไปย้อนดูปีอื่นๆครับว่า เขาบอกละเอียดไหมปีนี้บอกละเอียดครับก็คือปีหกหนึ่งใช่ไหมครับสองห้าหกหนึ่งข้อสอบบอกเหมือนเดิมครับเนี่ยถ้าเรียนเห็นประกาศครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับประกาศหกสี่กับประกาศหกหนึ่งเหมือนกัน ต่างกันแค่ปี ทำไมมันหายไปสองปีอะครูหายไปเว้นช่วงของการขึ้นทะเบียนก็เหมือนนักเรียนอะนักเรียนสอบได้ปีเนี้ยมันก็จะหายไปสองปีรุ่นน้องนักเรียนต้องมาสอบในอีกสองปีข้างหน้าสมมุติเราสอบพลาดก็จะหายไปสองปีประมาณนั้นนะครับโอเคนะมาที่โฟกัสที่ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้นักเรียนความรู้ด้านภาษาอังกฤษ ก็จะมี structure อันนี้นักเรียนรู้อยู่แล้ว structure ในที่นี้คือโครงสร้างไวยากรณ์พูดง่ายๆคือ grammar ครับ จะออก grammar ต่อไปออก vocabulary มันก็คือคำศัพท์ใช่ไหมครับก็คือคำศัพท์เหมือนกอพอนั่นแหละแต่ว่ายากกว่าเดี๋ยวนักเรียนจะรู้ว่ามันเป็นศัพท์แบบไหนเดี๋ยวครูมาแนะนำ structure vocab ใช่ไหมครับสุดท้าย reading ชื่อเต็มมันคือ reading comprehension ใช่ไหมครับ เนี่ยครับครูแปลมาให้เผื่อหลายๆคนไม่รู้ reading comprehension มันคือแปลเป็นไทยตรงๆว่าความเข้าใจในการอ่าน การจะเข้าใจในการอ่านได้ต้องแปลได้ถูกไหมการเข้าใจในการอ่านต้องมีความหมายต้องรู้ความหมายถ้านักเรียนไม่รู้ความหมายจะเข้าใจในการอ่านไม่ได้ถูกไหมครับนั่นคือสิ่งที่ครูย้ำมาตลอดถ้านักเรียนได้ศัพท์นักเรียนได้โอกาสสอบมากอยู่แล้วโอเคนะ reading comprehension ครับก็คือความเข้าใจในการอ่านพูดภาษาชาวบ้านเราคือ reading นักเรียนจะสังเกตว่าอะไรหายไปในทักษะภาษาอังกฤษ listening ใช่ไหมครับ listening เนี่ยครับหายไปแน่นอนครับเพราะว่ากรมศุลกากรจัดสอบแบบกากบาทแล้วก็จัดสอบจำนวนคนเยอะดังนั้นการสอบ listening จะไม่มี ถ้านักเรียนสอบ โทอิค จะมี listening ถ้านักเรียนสอบ ซี ยู เทป จริงๆจะมี listening แต่ว่าของกรมศุลกากรจะตัด listening ทิ้งก็คือไม่มีการฟังจะมีแค่ไวยากรณ์ศัพท์แล้วก็ การอ่านใช่ไหมครับความเข้าใจในการอ่าน พวกที่เรียนเข้าใจบทสนทนาก็อยู่ในความเข้าใจในการอ่านเหมือนกันโอเคนะประมาณนี้ เราโฟกัสที่ภาษาอังกฤษก่อนวันนี้ ครูครับภาษาอังกฤษออกกี่คะแนนครับประมาณนี้ครับเนี่ยห้าสิบคะแนนห้าสิบข้อโอเคนะครูโฟกัสแล้วอ่านเล่มไหนดีครับครูมาดูกัน เริ่มแรก นักเรียนต้องเข้าใจว่ามันจะมีหนังสือที่ดีที่สุดครูย้ำว่าดีที่สุดเลย the best เลย มันจะมีหนังสือที่ดีที่สุดครับ อยู่ไม่กี่เล่มหรอกจริงๆมันมีสามเล่มครับเนี่ยแต่ว่ามัน อีกเล่มหนึ่งอ่ะขั้นสูงสุดเลยนักเรียนไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ดังนั้นครูจะพูดว่าสองเล่มเนาะ หนังสือภาษาอังกฤษสองเล่มสองเล่มนี้เป็นสองเล่มที่ดีที่สุดครับครูการันตีว่าดีที่สุด มันชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักดีครับ Essential Grammar in Use ครับ เล่มนี้เลยมันจะมีเล่มสีแดงที่นักเรียนใช้สอบกพกพนักเรียนอ่านแค่เล่มสีแดงนักเรียนจะได้ความรู้ทั้งหมดใช่ไหมครับหากใครอ่านเล่มสีแดงแล้วนักเรียนจะมีความรู้อย่างสูงขยับมาครับถ้าเป็นศุลกากรมันจะขยับมาเล่มสีนี้ เล่มสีน้ำเงิน นี่คือศุลกากรเล่มสีน้ำเงิน มันเป็นระดับกลางครับ โอเคนะ ชัดเจนนะ ดังนั้นครูแนะนำครั้งแรกครับ ครูเรียกสิ่งนี้ว่า หนังสือพื้นฐานภาษาอังกฤษสองเล่มที่ดีที่สุดครับ จริงๆ ถ้านักเรียนมีโอกาสซื้อสองเล่มเนี่ยดีสุดเลย อ่านเล่มแดงแล้วตามด้วยเล่มน้ำเงิน แต่นักเรียนอ่านไม่ทันแล้ว ถ้านักเรียนถามครูว่าครูผมอ่านไม่ทันแล้ว ก็ต้องจำใจอ่านเล่มสีน้ำเงิน ซึ่งคือยากหน่อยนึงนะ ก็ต้องโฟกัสอ่านเล่มนี้ โอเคนะ แต่ถ้าสามารถอ่านได้สองเล่มก็ได้ความรู้ควบเลย โอเคนะครับ แต่ว่ากรมศุลกากรจะออกในเล่มสีน้ำเงิน เพราะว่ายากกว่า โอเคนะ แต่เรียนถามครูว่าทำไมต้องอ่านเล่มสีแดง ถ้าไม่มีเล่มสีแดงนักเรียนขาดพื้นฐานความรู้ก็จะอ่านเล่มสีน้ำเงินไม่รู้เรื่อง ดังนั้นถ้านักเรียนอ่านตาม step ก็คือจะต้องแดงไปน้ำเงิน ก็คือจากระดับต้นไประดับกลาง ครูสอนนี้เข้าใจไหมครับ จริงๆมันมีอีกเล่มหนึ่งเป็นระดับสามสูงสุด แต่ไม่จำเป็นต้องอ่านครับ อันนั้นนักเรียนเอาไปสอบ TOEFL แล้วใช่ไหมครับ ไปอเมริกาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็น สองเล่มนี้พอ ถ้านักเรียนมีเวลาอ่านก็อ่านสองเล่ม จากแดงไปน้ำเงิน แต่ถ้าไม่มีเวลาอ่านก็โฟกัสไปที่น้ำเงิน โอเคนะครับ ครูหาซื้อที่ไหน ครูย้ำเสมอเนี่ย ศูนย์หนังสือจุฬา ซี เอ็ด Book Center ร้าน ซี เอ็ด เนาะ ร้านนายอิน ไปถามเขาเอาหน้าปกให้เขามีแน่นอนครับ นักเรียนขี้เกียจไปหา search ใน Google มันจะขึ้นพวก Shopee Lazada อะไรเนี่ยครับ ครูเอามาจาก Shopee รูปเนี้ย Shopee Lazada มีหมดครับ ออนไลน์ทุกวันนี้หาง่าย สองเล่มนี้เลย โอเคนะ สองเล่มที่ดีที่สุดต่อมาครับ หนังสือ ซี ยู เทป สองเล่ม อ่า เมื่อกี้มีนักเรียนท่านหนึ่งเดามาถูกเลยครับ แต่อีกเล่มหนึ่งยังไม่ถูก โอเคนะ มันจะมีหนังสือ ซี ยู เทป อยู่สองเล่ม นักเรียนมาดูดีๆนะครับ ทำไมครูแนะนำสองเล่ม แน่นอน ซี ยู เทป มันจะมี part listening ด้วยใช่ไหมครับ มันจะมี part listening ก็คือ part การฟังใช่ไหม มันก็คือ part การฟัง แต่ว่าใน ซี ยู เทป มีการสอบฟัง ใน TOEIC มีการสอบฟัง แต่ว่ากรมศุลกากรไม่มีการสอบฟัง ดังนั้นนักเรียนต้องตัด part นี้ไปครับ อ่านไปก็เสียเวลาถูกไหมครับ เตรียมไปก็เสียเวลา ดังนั้นนักเรียนต้องโฟกัสหนังสือ ซี ยู เทป สองเล่ม ถามครูว่าครูทำไมต้องโฟกัสที่ ซี ยู เทป กรมศุลกากรส่วนใหญ่ออกระดับ ซี ยู เทป เพราะว่าต้องบอกว่างี้เนี่ย กรมศุลกากรให้คนที่มีคะแนน ซี ยู เทป สูงๆ จริงๆมันคือ TOEFL ไอ เอล ก็ได้นะ แต่ครูบอกแล้วนะ ถ้านักเรียนฟังคราวที่แล้วใช่ไหมครับ TOEFL ไอ เอล เนี่ย มันการสอบมันต้องเปลืองตังค์หลัก หกพัน เจ็ดพัน ใช่ไหมครับ ไม่มีใครไปสอบอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ไปเมืองนอก ส่วนใหญ่ทุกคนก็สอบ ซี ยู เทป ของจุฬาใช่ไหมครับ มันเป็นภาษาอังกฤษสำหรับการต่อเรียนต่อของจุฬา ซี ยู เทป เนี้ย กรมศุลกากรและหน่วยงานต่างๆของราชการยอมรับว่ามันก็ยากระดับหนึ่งแล้วถูกไหมครับ เป็นภาษาอังกฤษเชิงวิชาการ ดังนั้น กรมศุลกากรก็เอามาออกบ่อยครับนักเรียน ดังนั้นวิธีการที่เตรียมที่ถูกต้องนักเรียนก็ต้องเตรียม ซี ยู เทป ด้วย แต่ประเด็นว่ามันไม่มี listening นักเรียนต้องเตรียม ซี ยู เทป ให้ถูกเล่ม มาดูหน้าตาที่ครูแนะนำ มีนักเรียนถ่ายถูกหนึ่งเล่มครับ เล่มนี้เลย reading แน่นอนครับ เล่มนี้ออกแน่นอน เพราะว่ามันเป็น reading comprehension ใช่ไหมครับ เป็นภาษาอังกฤษสำหรับความเข้าใจในการอ่าน แน่นอนเล่มนี้ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกแน่ ต่อไปครับ ดูสำนักดีๆนะ สำนักนี้ครับ ที จี อาร์ อี นะ ตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะโฟกัสที่ตรงนี้ นักเรียนจะได้ไม่พลาด โอเคนะ ต่อมา vocab ไม่ต้อง เพราะว่า vocab มันอยู่ใน reading อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นักเรียนทราบอยู่แล้ว ต่อมา grammar ครับ ซี ยู เทป Reading กับ ซี ยู เทป Grammar สังเกตครับจะสังเกตคำว่า ที จี อาร์ อี ตรงนี้เหมือนกันสำนักเดียวกันอ่ะประมาณนี้ นักเรียนอ่านสองเล่มนี้ครับ จะเพียงพอครับในการสอบแน่นอน โอเคนะจำสองเล่มเมื่อกี้ได้ไหม Essential Grammar in Use แล้วก็ ซี ยู เทป สองเล่มนี้ดูหน้าจอดีๆ ครูซื้อที่ไหนได้หมด ซี เอ็ด ไนอิน เห็นไหมครับ Shopee Lazada ลอง search ดูขึ้นหมดครับ แล้วก็ร้านหนังสือต่างๆ มันส่วนใหญ่จะมีอยู่แล้ว ศูนย์หนังสือจุฬา ซี เอ็ด ได้หมดครับเนี่ยร้านไนอิน เอาหน้าปกไปให้เขาดูหน้าตาอย่างเงี้ย แล้วก็ Shopee Lazada search Google ก็ขึ้นได้นะครับ มี ซี ยู เทป สองเล่ม ซี ยู เทป Reading กับ ซี ยู เทป Grammar ชัดเจนนะสำนักพิมพ์เนี่ยครับเนี่ย ที จี ไอ อี เนี่ยครับใช้ได้เลยสองเล่มเนี้ยตอนครูเรียนจุฬาก็สองเล่มเนี้ยประจำแต่ตอนเรียนครูเรียนจุฬามันมี listening ด้วยไงก็ต้องไปเตรียมของการฟังด้วยครับมันไม่พอมันไม่ได้แค่นี้มันไม่พอถูกไหมครับแต่ว่าสำหรับการสอบสองอันเล่มนี้เลยแต่เรียนบอกครูผมอยากจะเพิ่มเงินเดือนนักเรียนก็ไปเตรียมเพิ่มได้ไปสอบ ซี ยู เทป จะมี listening ด้วยเนาะนักเรียนได้คะแนนตามเกณฑ์ก็จะเพิ่มเงินเดือนตอนแรกเข้าได้แรกบรรจุประมาณนั้นนะแรกบรรจุคืออัตราบรรจุครั้งแรกของนักเรียนนะครับก็สามารถเพิ่มเงินเดือนได้ซึ่งครูสอนไปแล้วเนาะไปดูที่ครูรีวิวไว้นักเรียนจะได้ความรู้ทุกอย่างเลยครูสอนหมดแหละจะเพิ่มเงินเดือนยังไงมีครบอะครับติดตามให้ทุกคลิปก็จะได้สองเล่มนี้เคลียร์ไหมครับเรียนไปต่อ โทอีกหนึ่งเล่มสำคัญมาก โทอีกเนี่ยสำคัญมากทำไมครูบอกก่อนเลยคือ โทอิกเนี่ยจะมีความยากมากกว่ากพอยู่แล้วเนี่ยทราบเนาะแล้ว โทอิกเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับข้อสอบของกรมศุลกากรเหมือนกันเพราะว่าจริงๆ โทอิกก็คือภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานดังนั้นการทำงานเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษที่ใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วดังนั้น โทอิกเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยดูดีๆนะภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานครู back กลับไป ซี ยู เทป คืออะไรภาษาอังกฤษสำหรับวิชาการไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมนักเรียนไม่เหมือนกันและอันนั้นน่ะกลับไปที่เล่มนี้อันนี้คือพื้นฐานใช่ไหมครับอันนี้คือ basic ใช่ไหมอันนี้คือพื้นฐานเลยเนี่ยไม่เหมือนกันนักเรียนทำตามที่ครูแนะนำเนี่ยถ้านักเรียนตั้งใจอ่านจริงนักเรียนได้เยอะอยู่ครับซึ่งครูแนะนำตรงเป๊ะอยู่แล้วครับเนี่ยสองเล่มนี้นะถ้าไม่ไหวก็เล่มสีน้ำเงินถ้าไหวก็สองเล่ม ซี ยู เทป แน่นอนต้องการสองเล่มภาษาอังกฤษเชิงวิชาการครับในนี้ก็จะมีศัพท์เชิงวิชาการนักเรียนไม่ต้องไปหาศัพท์อื่นเลยศัพท์ในนี้เพียงพอแล้วเยอะเลยโอเคนะครับ grammar กับ reading เนี่ยเยอะแหละต่อไปก็เป็น โทอิก ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานมันก็จะมีสถานการณ์ในการทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับดังนั้นศัพท์ต่างๆมันก็จะ relate กันมีโอกาสที่จะตรงแล้วก็มีโอกาสที่นักเรียนจะอ่านบทความต่างๆได้ง่ายขึ้นเนื่องจากนักเรียนรู้ศัพท์เกี่ยวกับการทำงานใช่ไหมครับ โทอิก โทอิก คุณแนะนำเล่มเดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่มไหนเล่มยอดฮิตเลยบารอนจริงๆบารอนน่ะมันมาจากสำนักพิมพ์ของฝรั่งใช่ไหมครับแต่ว่าคนไทยเอามาแปลแล้วแนะนำนักเรียนซื้อเล่มแปลเชื่อครูไปซื้อเล่มบารอนที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆอ่ะเหนื่อยนิดนึงอ่านยากแต่เล่มแปลเนี่ยเขียนมาง่ายและถูกกว่าเพราะเขาซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นบารอนเหมือนกันดูหน้าจอนักเรียนจะเห็นตรงนี้ครับเห็นไหม นะ พวกนี้ มันคือเล่มแปลเนี่ยจะเห็นภาษาไทยตรงนี้ครับเนี่ยตามหน้าจอครูเลยนะครับเล่มแปล นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาบอกให้ เอ็ม พี สาม มาด้วยนี่คือ part listening ใช่ไหมครับ listening listening ใช่ไหมครับอันเนี้ย ไม่ต้องอ่านนักเรียนไม่ต้องฟัง ถ้านักเรียนจะเอาเล่มนี้นักเรียนโฟกัสที่อะไรบ้างโฟกัสที่มันมีครบเรียนโฟกัสที่คำศัพท์ใช่ไหม โฟกัสที่ grammar ก็คือไวยากรณ์มันจะมีในเล่มนี้เลยไวยากรณ์ โฟกัสที่อะไรครับโฟกัสที่ บทความหรือ reading ใช่ไหมอ่ะเขียนสั้นๆความเข้าใจในการอ่านบทความเนี่ย เล่มสามเล่มนี้นักเรียนโฟกัสสามอันนี้ แต่การฟังในเล่มนี้ก็มีด้วย part การฟังใช่ไหมครับให้นักเรียนอ่านข้ามไม่ต้องอ่าน ไปโฟกัสศัพท์ไวยากรณ์บทความจากเล่มนี้ TOEIC Barron เล่มนี้สุดยอดครับเนี่ยครูบอกเลยสุดยอดมากใครสอบสอบ TOEIC อะเรียนเล่มนี้แหละ และนักเรียนจะสังเกตเห็นดีๆที่ติวๆกันอะนักเรียนดูดีๆนะครับบางทีเราคิดว่าเขาคิดโจทย์เองเรียนดูโจทย์ดีๆโจทย์มาจากหนังสือเล่มนี้บารอนพูดจริงครับครูทราบเนี่ย บารอนเนี่ยเป็นต้นตำรับของติวเตอร์เลยติวเตอร์เอามาทำมาจากบารอนเนี่ยครับเนี่ยโอเคนะ TOEIC เนี่ยบารอนนะครับ นักเรียนอ่านเล่มนี้นักเรียนจะจับไตได้เลยโอ้ทำไมมันคุ้นๆก็มันมาจากเล่มนี้ไงทันนะ ดังนั้นเล่มนี้ TOEIC ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานของบารอนเล่มนี้จะใช้ในการสอบกรมศุลกากรได้แน่นอนโอเคนะ ครบยังครับครบแล้ว back นิดนึง บารอนหนึ่งเล่มใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงาน ซี ยู ที อี พี สองเล่มภาษาอังกฤษสำหรับวิชาการ back กลับไป Grammar in Use สองเล่มภาษาอังกฤษสำหรับพื้นฐานไล่ระดับไปใช่ไหมครับเมื่อนักเรียนมีความพร้อมทุกอย่างก็ได้ครบแล้ว เห็นไหมครับดังนั้นครูแนะนำครบแล้วใช่ไหม ทุกอย่าง ก็จะมีอะไรบ้างที่นักเรียนต้องรู้ใช่ไหมครับฟังครูนิดนึงนะครับใกล้หมดแล้ว ครูพยายามแนะนำอย่างเต็มที่ สิ่งที่เรียนต้องรู้คือนักเรียนต้องพื้นฐานใช่ไหมครับพื้นฐานภาษาอังกฤษเนี่ยพื้นฐาน ในด้าน grammar อะไรต่างๆใช่ไหมครับก็จะมีหนังสือ Grammar in Use อยู่สองเล่มนะโฟกัสเล่มสีน้ำเงินก็ได้ ต่อมามันจะมีภาษาอังกฤษสำหรับเชิงวิชาการเชิงวิชาการเนี่ยทำไมต้องเป็น ซี ยู ที อี พี เพราะว่า ซี ยู ที อี พี เป็นภาษาอังกฤษของการเรียนต่อของจุฬาใช่ไหมครับดังนั้นภาษาอังกฤษของ ซี ยู ที อี พี จะเป็นภาษาอังกฤษวิชาการแน่นอนวิชาการก็จะเกี่ยวกับการทำงานในกรมศุลกากรนี่แหละเราต้องใช้เชิงวิชาการด้วยใช่ไหมครับ ต่อมาครับเป็นภาษาอังกฤษสำหรับการสื่อสารหรือภาษาอังกฤษสำหรับการทำงาน ทำงานก็คือบารอนใช่ไหมที่ครูแนะนำบารอนบารอน อย่างนี้เนาะ ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะมีสองบารอนหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับ ทำไมต้องบารอนบารอนเป็นภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานครับ ดังนั้นวิชาการกับการทำงานเนี่ยครบแล้ว ถ้าเรียนบอกครูผมขี้เกียจขี้เกียจอ่านเล่มพื้นฐานได้ไหม ก็พอได้อยู่ ถ้าเรียนอ่านไม่ทัน อย่างน้อยนักเรียนต้องอ่าน ซี ยู เทป กับบารอนครับ มันจะพอมากๆ โอเคปะครูผมไม่ทันแล้ว ผมมีเหตุการณ์มากมายทำไง ถ้าไม่ทันจริงๆก็ลุยแค่ ซี ยู เทป โอเคนะ ครูแนะนำ ถ้าไม่ทันจริงๆก็ลุยแค่ ซี ยู เทป แต่ถ้าทันหมดควรลุยทั้งหมดอ่ะ ถ้าเรียนมีเวลา อนาคตนักเรียนสอบเป็นหัวหน้าฝ่าย ครูบอกก่อนเลย กรมศุลกากรใช้การสอบหัวหน้าฝ่าย มันจะมีการสอบภาษาอังกฤษเหมือนนี่แหละ พรบก็เหมือนกัน ดังนั้นนักเรียนเตรียมตัววันนี้ก็จะอีก สี่ห้า ปีข้างหน้านักเรียนก็มีโอกาสขึ้นหัวหน้าฝ่ายด้วยการสอบทันนะครับ ครูเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะ หวังว่าคลิปภาษาอังกฤษคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนทุกคนครับ มีอะไรคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้นะครับเนี่ยไว้เจอครูแนะนำในคลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ